ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ สูงที่ 2 เมตรครับ รวม footing ด้วยที่2เมตร80นะครับ อันนี้ที่กระซอยวัดญาณนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันจนฝางานจะเสร็จนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับ อันนี้ก็ฐานกว้างที่ 80 นะครับ ลึก 80 นะครับ top บนอยู่ที่ 40 ครับ ความสูงที่ 2 เมตรนะครับ ยังไม่รวม footing ที่ลึกที่ 80 นะครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ที่ช่างนุพัทยาครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันนะครับ อันนี้ช่วงล่างเราจะเสริมด้วยเหล็ก DB 25 ครับ ทุกระยะเมตร20 เซนนะครับ อันนี้ และเด็กค่าที่เหล็ก DB 12 นะครับ ทุกระยะ 50 เซนนะครับ อันนี้ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยาครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ครับ สวัสดีครับ